เอ่อท่านผู้ชมครับ คือหว่างนี้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันก็ได้กินจิ้นอยู่นะ แต่ทำไมกินจิ้นแล้วมันเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ผมว่ามันควรจะกินจิ้นเพียวๆนะ ที่ไม่ต้องมีผักมีไม้มาสูนด้วยเนี่ย แต่วันนี้เราจะทานผักที่ดีที่สุด นั่นก็คือผักกูด กูด ที่แปลว่าดีอะนะเมเจ้าคุณพ่อไปใจดูสวนผักละ แล้วเหลียบไปเห็นผักกูดที่ยอดตุ้ยอุดตุดอยู่หลายห้องเหมียง แกก็เลยเก็บมาคั่วใส่พ็อกทีฟอร์ดีกว่า หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ครอบครัวแอดนี่ดีเนาะ รักสุขภาพ กินผักกินไหม จริงๆแล้วคือไม่ใช่เลย คือมันตุ๊กอะนะ มีอะไรให้กินเราก็กินกันไปก่อน ทำยังไงก็ได้ให้เสียเงินน้อยที่สุดสำหรับครอบครัวของแอดนะ แอดก็เสวนาแล้วก็แพร่มมาจนเกิ่งคลิปละ ก็ง่ายๆนะสำหรับคั่วผักกูดใส่พ็อกทีฟอร์เนี่ย ก็แค่ตำจะไคร้หอมขาวหอมแดงพริกสด เกียร์จืนพ็อกทีฟอร์ของเราจนสุกแล้วก็ควัดเคี่ยงแกงหมกลงไปตามด้วยน้ำล้างครกกลทุกอย่างสูนกันย่วมผักกูดของเราจู้นลงหม้อขางเลยนะฮะ อัญเชิญปากมากลมาเต็กให้ผักมันยอบมันเยาสักนิด ปรุงรสด้วยผงชูรสนิดหน่อย ก็แค่นี้ครับง่ายๆนะครับในการคั่วผักกูดผักที่ดีที่สุดของเรา ไม่ต้องไปเปียงซอสฝาเขียวไปใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวให้ยุ่งยากเหมียนเจ้าคุณพ่อจะอยากกินข้าวนะมานั่งเฝ้านั่งรอหญิงแม่ทำกับข้าว ไม่ต้องคั่วเมินนะ เดี๋ยวผักจะร่วนคั่วมาให้มาดีเอากรอบๆแบบนี้ก็พอ